สวัสดีครับผมปอนครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับเรา3คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 124นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วเนาะก็ฝั่งของอีเฮาเราก็กำลังไปปฏิบัติภารกิจตัวเองแต่ก็มีทางด้านของทางผู้ถงตามไปด้วย
มาช่วย
แล้วปรากฏว่าแม่นางก็กำลังจะตกอยู่ในอันตรายแล้วก็เป็นทางด้านอีเฮาก็ใช้วิชาแบบสับเปลี่ยนตัวกันใช่ไหม
ไปรับแทน
ไปรับแทนตัวเองก็กำลังแบบแย่เลยเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูต่อผมกับ reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน EP ที่124นะครับ
ตอนที่124
อำมหิตนัก นี่เป็นอาวุธที่ต้องใช้วิญญาณแค้นจำนวนเท่าไหร่ถึงจะสร้างขึ้นมาได้
แสงสีทองของเขาแข็งแกร่งมากคือพลังอะไรกัน
ถูกแสงแห่งเทพมรณะโจมตีแต่กลับรอดเจ้าทำได้ยังไง
ย้อนกลับช่วยเขาไว้
เฮ้ย
คราวก่อนเขาฆ่าหัวหน้ากลุ่มเราครั้งนี้เราจะจับเต่าในไหเพื่อแก้แค้นให้หัวหน้า
อุถงถ่วงเวลาให้ข้าหน่อย
ฉันไม่ใช่เต่าจ้ะ
ข้าจะจัดการพวกเขาเอง ทักษะที่ห้า เทพมังกรคำราม
โอ้
ท่องมาท่อง
เริ่มการโจมตีประสาน
เฮ้ย
ต่อ
เฮ้ยออกไม่มาต่อกัน แทงสวนเลย
เปิดประตู
ทักษะที่สอง เทพมังกรพิโรธ
รีบยิงแล้ว
แทงสวน
เฮ้ย ไม่มีอาวุธก็แค่นี้เองอ่ะ
อันนี้เรียกใครมา มาเพิ่ม
ของเยอะจริง
โอ้โห
ลำบากเธอนะสหายน้อยพวก
ว้ายสวยจัง
ที่เหลือก็ยังเป็นหน้าที่เราเถอะ
อลังมาก
ทักษะที่6เสียงอัศนีหมื่นขุนเขา
เรียกมาจริงว่ะ
เรียกมาเชิญมา
โอ้ ในที่สุดก็ได้สู้กับพวกสารเลวสักที ทักษะที่5 10แดนดับสิ้น
ผู้อาวุโสเฉิงกังพรหมยุทธ์ผู้พิทักษ์
ที่นี่ต้องการข้ามากกว่าเมืองซิงหลัว
นี่
ทักษะที่ห้า แดนดาราดับนิรันดร์
โอ้โส มาเต็ม
ทักษะที่6ดาวตกหมื่นท่าน
เอาแบบรัว
เรียกพวกราชทินานามมาหมดเลย
ทักษะที่6สุญญตาดับศูนย์สังหาร
ทักษะที่6แปดทิศดับศูนย์
ทุกอย่างดับศูนย์
ทักษะที่5
เอาอีก
อานุภาพแห่งโลกา
เอาให้หมดจัดเต็ม
โอ้ย ตายหมดแล้ว
โอ้ย
อุ้ยปุ๊กปีก้า
ยิงอะไร
ยิงไม่ออก
ที่8หมื่นสายทานหวนคืนสุญญตา
โอ้ยมึง
น้ำไฟ
ที่8เจ้าเมฆาอัศนีวายุเดียวเน่า
จะบนจะล่างจะไหนก็เอาเถอะเอามา
ราชธินามากมายเช่นนี้มาจากไหนกัน
เซอร์ไพรส์ไง
ไปพบกับหวังอี้เหิงหัวหน้าเจ้าซะ
ครั้งนี้มีราชธินานาม10 ท่านมาร่วมด้วย
โอ้โห
เลิศว่ะ
เลิศเด็ก อุ้ย
คนนี้เลิศอ่ะ
ไม่ต้องไปสนใจวิศวกรพวกนี้ แต่อาวุธวิญญาณบนเขามีมากเกินไป ที่นี่คือยอดเขาหลัก
ถูกต้องแล้วที่ผ่านมาสำรวจหลายครั้งอานุภาพของอาวุธหอคอยข้าพอจะรู้จักดีทันทีที่พลังจิตของข้าเข้าใกล้หอคอยก็รู้สึกเจ็บปวดและแสบร้อน แสดงว่าแสงแห่งเทพมรณะก็ถูกสร้างขึ้นจากพลังจิต และข้าเดาไม่ผิด มันเกิดจากการบีบอัดของเหล่าวิญญาณร้าย
วิญญาณร้ายเหรอคงต้องพึ่งวิญญาณจารย์พลังจิตอย่างเจ้าทำลายมัน แยกกันทำงานเถอะ ตะบองยักษ์ลายดารา พวกเจ้าคุ้มกันพวกอีเข้าและคนอื่นๆจากภายในภูเขาไปยังยอดภูเขาเพื่อทำลายหอคอย ส่วนที่เหลือไปกำจัดวิญญาณจารย์และอาวุธกับข้าเพื่อเปิดทางให้กองทัพ จากนั้น ไปเจอกันที่ยอดเขา
ไปงานไปงาน
โจมตีทะลุทะลวง
ไป
<laughs> ในภูเขาค่อยโล่งหน่อยพลายดาราถึงตาเจ้าแล้ว
ทักษะที่6ดาราทะลวงนิรันดร์
เนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมของแท้
คุณพี่ คุณอุโมงค์ไปด้วย ดูด นี่ตัวการอยู่นี่
ที่นี่คือยอดเขาหลักของเทือกเขาหมิงโต้
แปลกมากผู้วิญญาจารย์ที่เฝ้าอยู่ไปไหนแล้ว
นี่คือหอคอยเทพมรณะ
มีแรงกดพลังจิตที่แข็งแกร่งมากข้าจะทุบมันให้แหลก
ใจเย็นพี่
ทักษะที่9เหล็กพันช่างทลายภูผา
ไม่ได้
โอ้ แรงโอ้ โหมันย้อนกลับโอ้
โอ้โห
ว้ายอะไรอ่ะ
มันคงเป็นเอฟเฟกต์แหละจากการที่ไปกระตุ้น เนี่ย
My God เฮ้ยตัวอะไรนี่
ก็คิดอยู่ว่าใครเข้ามาในปราการพลังจิตข้าได้
อ๋อยายเจเนี่ยเหรอ
โอ้ย
ที่แท้ก็เป็นเด็ก
เออ
โอ้ตาย
น้อยที่เชี่ยวชาญด้านพลังจิตนี่เอง
เออเออเออโอ้ยกดจะลุกได้โอ้ย เออเออ
มันต้องแบบนั้น
อืม
แต่ลดนะ
เออ
มีความปีปีอยู่
โอ้ยอลังเกิน เออ
โอ้โห
เออ
เออมันยังไง
พอดีเลย หอคอยเทพมรณะของข้าขาดวิญญาณที่แข็งแกร่งก็เป็นวิญญาณผู้ดูแลพอดีเช่นนั้นก็เอาเจ้าสองคนนี่แล้วกัน
โอ้โหดว่ะ
ขยับไม่ได้เลย
ว้าย
วงแหวนหมื่นปี6วงกับแสนปี3วงพรหมยุทธ์สุดขีดจำกัด
ว้าย
แรงมาก
เจมาแรงเกิน
นอกจากหลงเซียวเหยามังกรศักดิ์สิทธิ์จักรวรรดิสุริยันยังมีพรหมยุทธ์สุดขีดจำกัดอีกเลย แถมเป็นผู้ควบคุมหอคอยด้วย
แสดงว่านางคือพรหมยุทธ์เทพมรณะที่ลึกลับและแข็งแกร่งที่สุดของสุริยันแถมเป็นวิศวกรระดับ9อีกด้วย
พรหมยุทธ์สุขีจำกัดเป็นกึ่งเทพแล้วถ้านางได้รับตำแหน่งเทพก็จะกลายเป็นเทพ วิญญาณสุริยันจึงวางใจในการป้องกันเขามิงโต้พอนางโผล่มาพลังจิตตรวจจับข้าก็ถูกกดข่มไว้หมด
ผู้อาวุโสพรหมยุทธ์เทพมรณะ ทำไมท่านต้องช่วยพวกชั่วนั่นด้วยช่วยจักรวรรดิสุริยันรุกรานมาตุภูมิตนเอง
มาตุภูมิเหรอ
ท่านต้องไม่ใช่คนจักรวรรดิสุริยันแน่ ภาษาลีระเผ่าต่างกันวิญญาณจารย์ของสุริยันเมื่อบรรลุถึงระดับหนึ่งความเร็วในการฝึกฝนก็ลดลงอย่างชัดเจน นี่เป็นสาเหตุที่สุริยันแทบจะไม่มีอัครพรหมยุทธ์ปรากฏตัวขึ้นเลย
อ่า ต้องใช้อาวุธเดียว
ท่าน ต้องมาจากดินแดนโต้หลวงของเราแน่ทำไมจะไม่มาอยู่กับเราล่ะ กลับมาสู่มาตุภูมิเถอะ
หัวเราะสะใจอีกแล้ววะ
มาตุภูมิเหรอดินแดนโต้หลัวมีที่ให้วิญญาจารย์ปีศาจกลับเหรอ พวกเจ้าที่เป็นวิญญาจารย์ดั้งเดิม เห็นข้าเมื่อไหร่ก็อยากฆ่าให้ตายเมื่อนั้นแหละ แต่กลับมาพูดเรื่องมาตุภูมิเนี่ยนะ น่าขำสิ้นดี
ผู้อาวุโสทุกท่าน
อุ้ย เดินไปเลย
โปรดอย่าเพิ่งลงมือ
เออ
ผู้น้อยมีเรื่องอย่างหนึ่งอยากพูด
เจ้าอีกแล้ว บุกอาณาเขตกองทัพข้าหลายครั้งระดับมหาปราชญ์วิญญาณ แต่กลับมีพลังจิตระดับราชธินานามพรหมยุทธ์หายากยิ่งนักถ้าข้าฆ่าเจ้าให้ตายง่ายๆก็เสียดายแย่งั้นเก็บไว้เป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
ท่านทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไร ผู้อาวุโสเย่
ฮะ
เอา
เรียกเขาว่าอะไรนะ
เออ
ผู้โสเย่
ผู้โสเย่
อุยเฮา
เอา
นี่แล้วพลังของมนุษย์สุดขีดจำกัด เมื่อกี้นางยังไม่ได้ปะทะกับเราตรงๆเลยสักนิดเดียว แต่ใช้พลังในการคลายการโจมตีทั้งหมดได้ง่ายๆการควบคุมเวลาและมิติอย่างเชี่ยวชาญ นางเหนือกว่าข้ามาก
ก็หนา มัน
เออ
ระดับไหนล่ะ
พูดมา
อ๋อมันคือเส้นเลือดเหรอ
เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าแซ่เย่เพราะบนโลกนี้คนที่รู้จักข้าน่าจะมีแค่ไม่กี่คนสิ บอกมา
เนอะ เอามือออกก่อน
เออกูพูดไม่ได้เนี่ย
นามของท่านคือเย่ซีซุย ใช่ไหม
เจ้าเป็นใครกันแน่
เอออุ้ย
ข้าชื่อว่าอวี่ฮ่าว อาจารย์ของข้าน่ะ ชื่อว่ามู่เอิน
มู่เอิน
อุ้ย
อุ๊ยคนรักเหรอ
ไม่ ต่อให้เขามายืนอยู่ต่อหน้าข้าตอนนี้
อุ้ย
ก็ใช่ว่าจะจำข้าได้
ยังไง
แล้วยิ่ง คนที่ตายไปแล้วเช่นเขา
ผู้อาวุโสเย่ ในเมื่อตอนนี้คงมีแค่ท่านที่อยู่ยุคเดียวกับมังกรศักดิ์สิทธิ์คู่ขาวดำที่สามารถเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดจำกัดได้แต่ที่เป็นวิญญาณจารย์ปีศาจ และมีแค่ท่านที่เกลี้ยกล่อมผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาเข้าลัทธิได้เพียงแต่ข้านึกไม่ถึงว่าท่านเป็นพรหมยุทธ์เทพมรณะของสุริยันด้วย หรือท่านต้องการให้คนทั่วดินแดนเผชิญกับสงคราม เพียงเพื่อความเจ็บปวดของท่านคนเดียว
เจ้าหนุ่มน้อยฉลาดจริงๆแต่คนฉลาดมักจะอายุไม่ยืน เจ้าเป็นศิษย์ของเขาเขาไว้ชีวิตเจ้าได้หนึ่งครั้งแต่ว่า เจ้าไม่ควรโผล่หน้ามาให้ข้าเห็นอีก ครั้งนี้ข้าจะเห็นแก่เขา แต่ครั้งหน้าก็ไม่แน่แล้ว
ใกล้แค่นี้ ยังมองไม่เห็นโครงสร้างหอคอยเทพมรณะ
บังอาจ
อ๋ออยากเห็นใกล้ๆก็คือเลือดสินะอันนี้ โอ้โอ้
ไหนว่าจะไม่ฆ่าเขาไง ก็เปลี่ยนใจแล้วไงไม่ได้เหรอเจ้าบ้ามู่เอินก็ตายไปแล้ว หากเห็นศิษย์ตัวน้อยของตนลงมาหาที่ใต้พิภพจะทำหน้ายังไงกันนะ เจ้าหนู ถ้าจะโทษ ก็โทษที่เจ้าเลือกอาจารย์ผิด อุ๊ย
เออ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 หัวเราะต่อไป
เฮ้ย เฮ้ยเออไง
อะไร มังกร
มังกรมังกร อุ้ย กันก่อนกัน
โอ้ย
เป็นไปไม่ได้ เขาแค่มหาปราชญ์วิญญาณจะระเบิดพลังของพรหมยุทธ์สุดขีดจำกัดได้ยังไง
โอ้
มนุษย์ รีบหนีให้เร็ว
โห
เจ้าไม่ใช่หัวอุยเฮา
ชอบความมนุษย์วิ่งหนีให้เร็ว
เย่ซีสุยระดับที่เปิดตัว 99 พรหมยุทธ์ทลายดาราระดับที่เปิดตัว 97 พรหมยุทธ์ตะบองยักษ์ระดับที่เปิดตัว 92
เออ
น่ะ
ก็มาใช้ร่างไปเลยมาเจอกันหน่อยจ้ะ
เออ อย่าฆ่ามนุษย์ของฉันนะ
เพราะวันนี้ไม่ใช่อีเฮานะ
เย่ เออ
ใช่
โดนสิงไปแล้วเนาะก็แบบตกใจกันไปกับเจเย่ซีสุยนะ
อืม
อ่ะฮะ
ตอนแรกก็แบบว่านั่งคิดนั่นเธอคือใครกันแน่
ใช
เออ
อะไรอย่างงี้ทุกอย่างก็แบบว่าเหมือนเขาพยายามขึ้นมาตรงไอ้ชั้นยอดของหอคอยเนาะเพื่อมาดูโครงสร้างว่าแบบว่ามันต้องทำลายอะไรยังไง
่ ใช่
ปรากฏไอ้เจเย่ก็คือจัดเลย
อืมเขาเฝ้าอยู่แล้วอะไร
ใช่
เฝ้าอยู่แล้ว
อย่างนี้
เออ
เปิดตัวฉ่ำๆไปเลยให้รู้ว่าฉันคือพรหมยุทธ์สุดขีดนะ
เออ อ่ะ
อือหือ
ก็แบบว่ามันเป็นกึ่งเทพแล้วอะ
99 บวกประมาณนั้น
อืม
จริงแล้วก็ความโหดเนาะมันก็หลายอย่างจริงๆอะไรเงี้ยพอเจเย่เฮาเรียกว่าผู้โซเย่ปุ๊บ
อ่า
ก็มีความแบบลังเล
เฮ้ย
สะดุ้ง
เอ๊ะมันรู้ได้ไง
รู้เออรู้สกุลค่าได้อย่างไรเออ
เออ
ก็เลยพูดบทว่าท่านคือเยซีซุย
อ่า
แล้วคิดว่าจะเป็นคนรักเก่าของมูเอินหรือเปล่า
เออพอมีการพูดถึงแต่ก็แบบประชดประชันว่าเออเขาก็ตายไปแล้วอะไรเงี้ยเออ
ตายไปแล้ว
อืม
ฉันไม่สนใจหรอกตอนแรกบอกว่าจะไว้ชีวิตฉันไม่เอาดีกว่า
เออ
เออเปลี่ยนใจละ
คนตายไปแล้วจะแบบไปสนใจทำไมอะไรอย่างงี้ก็เลย
ก็โทษละกันที่
เจ้าเป็นสิทธิ์ของเขาเออ
เป็นสิทธิ์ของเขา เออ feel นั้น
<laughs> ยาวบอกกูผิดก็ได้
เออ
ก็ feel นั้นไปอ่ะทีนี้ก็ต้องรอดูต่อว่าหลังจากที่นะมังกรมาสิงเนี่ย
อ่ะฮะ
อ่า
มันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วทั้งหมดสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 124 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ